สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและในวิดีโอนี้ผมจะมาบอก เจ็ด ฟีเจอร์ลับของ Google ที่ไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อนครับแต่ละอันต้องบอกว่ามีประโยชน์ด้วยสนุกด้วยนะครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
ถ้าพูดถึง Google หลายๆ คนอาจจะนึกว่าแบบเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ค้นหาค้นหาอะไรก็ได้อ่าร้านอาหารอยู่ที่ไหนประเทศไหนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่หารู้ไหมครับว่าเขามีมีทั้งเครื่องมือและก็เป็นฟีเจอร์ต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะมีประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของเราหรือบางทีก็เป็นความสนุกสนานเป็นเกมเล่นอะไรแบบนี้นะครับน่าสนใจมากครับวันนี้ผมรวบรวมเอาที่น่าสนใจที่มันน่าจะใช้ได้จริงด้วยมาเจ็ดอย่างให้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเขามีเป็นร้อยๆเลยครับมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยทำไมได้มากมายไปหมดเลยนะครับแต่บางอย่างมันก็ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรอะไรเงี้ยหรือเพื่อความบันเทิงเล็กน้อยอันนี้คือผมคัดเลือกมาให้เจ็ดอันที่คิดว่ามีประโยชน์มาให้นะครับมาเดี๋ยวเราดูกันเลยครับว่าเจ็ดอย่างที่ผมหามาให้มีอะไรบ้างครับ มาเริ่มอันแรกเลยครับนี่ครับอันนี้คือลูกเต๋านะครับอันแรกครับให้เราพิมพ์ตรงในช่องค้นหานะครับว่า roll dice ครับ R O L L D I C E อย่างนี้นะครับปุ๊บมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับเป็นตัวลูกเต๋าเห็นไหมครับซึ่งตรงเนี้ยอันนี้คือลูกเต๋าปกติมีหกครับเห็นด้านล่างไหมครับที่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้คือเราสามารถเลือกได้ครับว่าจะเป็นกี่หน้านั่นเองนะครับผมเริ่มต้นที่อันแรกสุดเลยนะครับสี่หน้าเห็นไหมครับแล้วก็กด toy กด roll นี่ครับ toy ปุ๊บเห็นไหมครับปรับสาม ปรับหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนกดที่นั้นทีหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกลูกใหม่อันนี้ลูกหกเป็นธรรมดาเหมือนเต๋าทั่วไปนะครับ roll ปุ๊บ อึ๊บอ่าหกปุ๊บอ่าหนึ่งเห็นไหมครับมันได้ถึงยี่สิบหน้าเลยนะครับลูกเต๋าอะไรยี่สิบหน้ามีด้วยครับนี่ลูกเต๋ายี่สิบหน้าครับสี่ปุ๊บ roll ไป ปั๊บสองครับอ่า roll ไปมีถึงยี่สิบไหมสิบสามอะไรอย่างนี้ครับเห็นไหมครับมีลูกเต๋าเยอะมากแล้วก็สามารถรวมได้ด้วยนะครับเช่นอันเนี้ยยี่สิบลูกหนึ่งอันแล้วก็อาจจะเอาเบอร์แปดลูกอีกหนึ่งอันแปดหน้าอีกหนึ่งลูกอ่ะเห็นไหมครับรวมกันอ่ะสิบหน้าสิบลูกอีกหนึ่งอันเอาสิบหน้าสิบสองหน้าอีกหนึ่งลูกนี่ครับทั้งสี่อันรวมกัน toy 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 ที่สี่อันเลยอะไรประมาณนี้นะครับคล้ายๆว่าให้มันเยอะสมมติว่าเรามีตัวเลือกทั้งหมดหนึ่งร้อยอย่างนี้นะครับเราก็เอายี่สิบหน้าทั้งหมดห้าอันเลยแล้วก็ roll มาทีเดียวห้าอันเลยอะไรประมาณนั้นนะครับอ่านี่ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งของ Google ที่แบบว่าอืมเอาจริงผมก็ไม่รู้นะครับว่าใช้ในกรณีไหนก็ตัดสินใจมั้งสมมติว่ามีทางเลือกทั้งหมดแปดทางให้เราเลือกไม่รู้ว่าทางไหนดีอาเขียนหนึ่งสองเจ็ดแปดแล้วก็ toy เอาเลยสุ่มเอาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วก็แบบจิ้มเอาก็เออไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ขำๆแล้วกันครับมันเป็นฟีเจอร์ที่มีมาให้ของ Google นะครับพิมพ์ว่า roll dice นะครับก็คือ toy ลูกเต๋านั่นเองมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเยี่ยมนี่แค่เริ่มต้นนะครับเป็นแค่เรียกน้ำย่อยครับเล็กๆมาเราไปดูกันต่อไปดีกว่าครับ มาฟีเจอร์ที่สองนี้นะครับ อยากรู้เสียงสัตว์ทั่วโลกไหมครับ นี่ครับ เราพิมพ์ไปตามนั้นเลยครับภาษาอังกฤษนะครับ Animal Sound นะครับ พิมพ์ไป Animal Sound ปุ๊บ นี่ข้างบนที่เป็นช่องเสียงเล็กตรงนี้นะครับ จะมีสัตว์ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายครับ เลื่อนทางขวาไปดูได้นะครับ ให้ในสมาร์ทโฟนก็ได้เหมือนกันนะครับ เลื่อนๆดูครับ กดตรงนี้ครับ More Sound ปุ๊บ จะมีสัตว์ทุกประเภทแทบจะทุกประเภทเลยมั้งบนโลกนะครับ แต่อาจจะมีแค่แบบประเภทเดียว เช่นแมวก็แมวสายพันธุ์เดียว ไม่ได้ว่ามีแมวทุกสายพันธุ์อะไรแบบนั้นนะครับ นี่ดูดิมีเยอะมากมายเลย ลองดูตัวแปลกๆดีกว่าไหม กิ้งก่าไหมกิ้งก่า ฮะ ฮะ จริงเหรอครับ เสียงเสียงกิ้งก่ามีครับ ฟังไหม โอ้เอ๊ะเสียงนกเพนกวิน เออ เสียงหมู เฮ้ย เหมือนจริงอยู่นะครับ เอาเสียงนี้งูหางกระดิ่ง โอ้แจ๋วโอ้เสียงเสือ หมาลาย อืมตัวอะไรตัวอะไรแปลกๆอีกมั้ง ยีราฟบอกยีราฟมีเสียงด้วย นี่นี่คือเสียงเดินเสียงกินต้นไม้หรือเปล่าครับ เออ เสียงอะไรเสียงไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์ด้วยครับ เออ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า เสียงผีเสื้อ โอ้เสียงปีกมัน <laughs> อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ มีทุกอย่างเลย ก็อยากจะฟังเสียงตัวไหนก็เลือกได้เลยนะครับ เป็นฟีเจอร์ลับนะครับ ซึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากนะ อย่างเช่นเนี่ยเสือดาวอย่างเงี้ย เราจะไปฟังจากไหนใช่ไหมเนี่ยเนี่ยโคโมโดเงี้ย เราจะไปหาฟังเสียงจริงมาจากไหน มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสที่จะไปที่เกาะกาลาปากอสได้ใช่ไหมครับ อ่า ใช่ไหมนี่ไฮยีน่า ฮิปโปฮิปโป อืมเรียกได้ว่าเราสามารถฟังเสียงสัตว์จากทุกที่ทั่วโลกทุกประเภทได้ด้วยในที่นี้เลยครับ แค่พิมพ์ว่า Animal Sound หรือชื่อตามตัวก็เสียงสัตว์นั่นเองนะครับ ว้าว สุดยอด ไปต่อครับ ฟีเจอร์นี้ครับ เรียกว่าฟีเจอร์แปลงค่าครับ แปลงค่าของทุกอย่างบนโลกครับ พิมพ์ตรงนี้ไปครับ U N I T Unit Converter ครับ C O N V E R T E R Unit Converter ครับ มันจะมีหน่วยมาให้แปลงครับ อันบนเลยครับ แถบแรกอยู่ตรงนี้ครับ เลนครับ นี่ จะมีเป็น Area เป็น Energy Frequency แบบเออคือเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับเนี่ยความเร็วอุณหภูมิเวลาเสียงได้หมดเลยนะครับ ผมเริ่มที่ความยาวก่อนพื้นฐานนะครับเนี่ยหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับถ้าแบบห้าเมตรก็เท่ากับห้าร้อยพิมพ์ตัวหน้าตัวเดียวข้างหลังเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับหรือว่าจะเป็นกิโลเห็นไหมครับอ่าหนึ่งกิโลกิโลเมตรนะหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหหนึ่งแสนเซนติเมตรเลยเหรอครับอ่าหรือว่าหน่วยข้างหลังก็เปลี่ยนได้นะหนึ่งกิโลเปลี่ยนเป็นอ่ ฟุตก็ได้ฟุตนะสามพันฟุตอะไรประมาณนี้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ อิสระมากนะครับอ่าเป็นไมล์อ่าหนึ่งไมล์เท่ากับกี่กิโลเมตรอ่าหนึ่งไมล์เท่ากับ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรอะไรประมาณนี้ อย่างเช่นของฝรั่งอย่างเงี้ยเขาจะชอบใช้ความเร็วแบบเป็นไมล์ใช่ไหมครับอ่าตอนนี้ขับรถด้วยความเร็ว หกสิบ ไมล์ ต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงของเราอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือความยาวนะ ลองดูหน่วยค่าอื่นมั่ง เช่น ความเร็วแล้วกัน อ่า เนี่ยเมตร per second เมื่อกี้ผมบอกไป อ่ะ mile per hour เปลี่ยนเป็นกิโลเมตร per hour ไหมครับ อ่า ความเร็ว หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เก้าสิบหก เห็นไหมอ่าตรงนี้ผมบอกเมื่อกี้เลยครับ เป๊ะเลยครับ อ่า ลองดู อ่า อุ้ยครอบคลุมเลยนะ ความเร็วมีเป็นน็อตด้วยความเร็วเรือนะครับ ว้าว ต่อไปลองดู เวลาเหรอ เวลา โอ้ มีทั้งนาโนวินาที ไมโครวินาที มิลลิวินาที แบบวินาที ชั่วโมง เป็นวันเดือนปี เกิด โอ้โห มันเกิดไม่มี ไม่ใช่โอ้ยเยอะมากเลยครับ สุดยอดมากเลยนะครับ อย่างเช่น อ่า อืม ปี ปี ปีไหม ปี อ่ะ ปี หนึ่งปี หนึ่งปีปฏิทินนะ มีกี่นาทีครับ ทั้งหมดก็คือ ห้าแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อย นาทีนะครับ นาทีนะครับ โอ้ ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย ถ้าเป็นวินาทีครับ ในหนึ่งปีมี โอ้โห นี่ สามพัน ล้าน สามอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ ตัวเลขนี้ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ โอ้ อ่า มี สิบสอง เดือนเห็นไหมครับ อ่า มี ห้าสิบสอง สัปดาห์อะไรประมาณนี้ เออ เจ๋ง เลือกได้หมดเลย volume ก็ได้ครับ เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เยอะมาก สามารถเลือกได้หมดเลย area เห็นไหมเห็นไหมโอ้ ว้าว นี่ครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ลับที่มีประโยชน์จริงๆ และเนี่ยใช้งานได้จริงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียนหรืออะไรก็ตามนะครับ อ่า หรือการซื้อที่ดินอะไรพวกนี้ใช่ไหม area อย่างนี้ ได้หมดเลยนะครับ แบบเฮ้ยมีประโยชน์จริงๆ อันนี้นะครับ ฟีเจอร์ที่สามนี้ถือได้ว่า อันนี้ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เพื่อความบันเทิง เพื่อใช้งานได้จริงๆด้วยนะครับ สุดยอด เยี่ยม จริงๆมันก็เหมือนปกติทั่วไปที่เราต้องไปพิมพ์แหละแบบเออแปลงค่าหน่วยเป็นนี้เป็นนั้นอะไรเงี้ย แต่บางทีมันอาจจะไปเข้าไปเว็บนู้นเว็บนี้หรือว่าต้องคำนวณคูณเอาอย่างเงี้ย อันนี้เขาคิดให้เสร็จสรรพเลยครับ เราแค่พิมพ์เลขลงไปจบเลย โอ้ ดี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  อันนี้ถือว่าผ่านครับใช้งานได้เยี่ยม ฟีเจอร์ที่สี่ครับ เอ็ก โอ ครับ เล่น เอ็ก โอ นะครับ เอ็ก โอ ต้องพิมพ์ว่า Tic Tac Toe นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ เอ็ก โอ เดี๋ยวเขางงนะครับ อ่า T I C T A C T O E Tic Tac Toe เขียนแบบนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ จะขึ้นหน้านี้เลยนะครับ ไม่ใช่แอปอื่นหรือว่าเว็บอื่นนะครับ เป็นของ Google เองเลยนะครับ เนี่ยตอนเริ่มต้นเป็น X หรือเป็น O เราเลือกได้ก็จะเป็น X หรือเป็น O เลือกได้นะครับ แล้วแต่ถ้าเหมือนเลือก O X ไปก่อนแล้วเห็นไหมครับ ตอนเรา O เล่น อ่ะ แล้วก็เล่นไปปั๊บ ดูนะครับ เฮ้ย โอ้โห ใสๆเลยอย่างงี้ ปั๊บ ชึบ อ่า ฟึบ เรียบร้อย ยังไงก็ชนะ อ้าว <laughs> ผมพลาดไปได้ไงเนี่ย <laughs> เอามาอีกทีอ่ะ ขอเป็น X มั่ง ขอเริ่มก่อนมั่ง อ่ะ X นี่อันนี้ O อันนี้ O นี่คือเขาเล่นเองนะ เป็นคอมพิวเตอร์เล่นกับเรา นะครับ อ่ะ นี่ผมออก X ปรับ O มา X O มา X ว้า เสมอเลย ส่วนมากจะออกเสมอนะส่วนใหญ่นะครับ เนี่ย พอเราเริ่มก่อนเสมอ พอเริ่มทีหลังแพ้หาอะไรประมาณนี้นะครับ แสดงว่าคอมก็เก่งใช้ได้นะครับ อ่า ขอรอบหนึ่งตาสุดท้ายนะครับ ไป ฮึบ ไม่ได้ละแพ้เอ้ยไม่ใช่เสมอ ยังไงก็เสมอครับ <laughs> อ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่าเหมือนว่าฝึกนะครับปกติ เอ็ก โอ เราต้องเล่นกับคนอื่นไง ถ้าเล่นคนเดียวแหมมันก็รู้หัวตัวเองใช่ไหมครับ ต้องเล่นสองคนขึ้นไป แต่อันนี้มีคอมมาเล่นกับเราครับ มี Google มาเล่นเป็นเพื่อนเรา เอาไว้ฝึกครับ จะได้ไปเล่นแข่งกับเพื่อนชนะนะครับ อืมประมาณนั้นอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ขำๆนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่ามันมีนะครับ เอ็ก โอ นอกจากนั้นนะครับ ด้านล่างนี่ดูนะครับ มันเป็นเหมือนแบบ อันนี้มันก็เหมือนเกมหนึ่งเกมนะเกม เอ็ก โอ นะครับ ด้านล่างมีเกมอื่นด้วยเช่นนี้ครับ Pac-Man เห็นไหมครับอ่าเกม Minesweeper ก็มีขุดขุดตัวเลขเห็นไหมครับ Solitaire ก็มี มีเยอะแยะมากมายเลย เกมงูก็มีนะครับ Memory Game มีหมดเลยนะครับ อันนี้คือผมเอาที่มันเป็นที่ที่หลักๆนะกันนะครับ ให้ดูว่าอ่า เกม เอ็ก โอ เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากเล่นเกมอื่นเนี่ย เช่น Minesweeper เหมือนคล้ายๆในคอมครับ แล้วก็สามารถเล่นได้นะครับ ขุดปึ้มเห็นไหมครับอ่ารอบๆนี้มีหนึ่งอันนี้เป็นระเบิดแน่นอนครับ ฟันธงไปเปิดได้หมดเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเกมที่มีทั่วไปในคอมพิวเตอร์ทุกอันของเรานั่นแหละครับ คือคอมพิวเตอร์เรามีอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องเล่นแบบนี้ก็ได้ แต่ให้รู้ไว้เฉยๆว่ามันมีด้วยนะจ้าสุดยอด อ่าอันนี้สองอันนี้แน่นอนครับ เปิดได้เลยเปิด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 เห็นไหมสองอ่าอันนี้แน่นอนอะไรประมาณนี้เออสนุกสนุกเกมนี้ชอบครับ Minesweeper นะครับเดี๋ยวจะมากมายไปเลือกเล่นดูได้นะครับนี่เยี่ยม อันนี้ฟีเจอร์ที่สี่นะครับ ไปต่อครับ และในฟีเจอร์ที่ ห้า นี้นะครับ ผมขอมอบให้คนที่รักสุขภาพ หรือว่ากำลังควบคุมน้ำหนัก หรือคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆนะครับ นั่นก็คือการหาแคลอรี่ในอาหารนั่นเองนะครับ เมื่อเราต้องการหาแคลอรี่ในอะไรให้พิมพ์ไปแบบนี้ครับว่าแคลอ R I E S C A L O R I E S แล้วก็ in แคลอรี่ใน แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยครับ สมมุติว่าอ่าเนี่ยเรามีกล้วย อยากรู้แคลอรี่ในกล้วย B A N A N A banana ปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยครับ นี่ครับอ่าเขามีเปรียบเทียบอยู่นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าปกติครับ แปดสิบเก้า แคลอรี่นะครับ แต่ดูข้างล่างนะครับ type ครับ banana คืออันนี้กล้วยมันไม่มีให้เลือกอยู่แล้วธรรมดา banana ปกตินะครับอ่าเรียกว่าอะไรนะน้ำหนักมันนะครับหนึ่งร้อยกรัมจะมีแคลอรี่ แปดสิบเก้า นะครับ แต่บางกล้วยมันเล็กไงลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าเล็กลงกว่านี้อ่ะเหลือเจ็ดสิบสองกิโลแคลอรี่ ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่ะเก้าสิบอ่าเนี่ยเป็นแบบใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่มันมีขนาดบอกอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้ผมผมไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะครับอ่ะถ้วยหนึ่งเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้ากรัมจะเป็นสองร้อยกิโลแคลอรี่อะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับก็คือมันบอกได้หมดเลยนะครับเราอยากหาแคลอรี่ของอะไรพิมพ์ต่อไปข้างหลังแคลอรี่ in จุดจุดจุดอย่างเช่นอันนี้คือกล้วยครับแคลอรี่ in banana ถ้าอยากให้เป็นในไข่อันนี้ไข่ผมเห็นมันมีอยากเลือกแยะดีนะครับอ่ะแคลอรี่ in egg ปั๊บเข้ามาปกติทั่วไปครับไข่ต้มอันนี้คือไข่ต้มนะครับธรรมดาหนึ่งร้อยกรัมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแคลอรี่นะครับทีนี้ครับเราเลือกประเภทของไข่ได้ไหมครับไข่ทอดอ่าก็ไข่เจียวแหละพูดง่ายๆนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเยอะหน่อยเพราะมีน้ำมันนั่นเองนะครับเห็นไหมอ่ามีไข่อีกอะ ไข่ไข่ยอกไข่รอ <laughs> ที่ผมผมไม่แน่ใจว่าไข่อะไรไข่ดิบไข่อะไรนะครับเยอะแยะมากมายเลยลองเลือกประเภทของไข่ได้เห็นไหมครับหรือว่าจะเป็นอ่าแคลอรี่ in อะไรเดีย ผลไม้แล้วกันอ่า watermelon อ่า Calorie in watermelon เห็นไหมครับหนึ่งร้อยกรัมแค่สามสิบแคลอรี่เองนะครับประมาณนั้นก็ก็ไม่ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับดีครับอ่าได้ครับข้าวหนึ่งร้อยกรัมนะครับมีหนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่นะครับอ่าเห็นไหมเลือกเลือกได้หมดเลยข้าวขาวข้าวข้าวแดงเนาะข้าวบราวข้าวเออเต็มไปหมดเลยนะครับประมาณนั้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับฟีเจอร์นี้สำหรับคนที่รักสุขภาพคนที่ออกกำลังกายคนที่ต้องการคุมปริมาณแคลอรี่นะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับเราจะได้คำนวณวางแผนได้ไงว่าเราควรต้องกินอะไรประมาณนั้นนะเยี่ยมอันนี้ถือว่าผ่านครับอันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เป็นประโยชน์นะครับสุดยอด แล้วฟีเจอร์ที่หกนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่เหมาะสำหรับนักธุรกิจระหว่างประเทศแบบผมอย่างนี้นะครับ <laughs> ไปเล่นในบ่อนปอยเป็ด <laughs> เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นแปลงค่าเงินนั่นเองครับเมื่อเราต้องการแปลงค่าเงินอะไรให้พิมพ์แบบนี้นะครับสมมติว่าเรามีเงินดอลลาร์อยู่สามสิบสามเราอยากรู้ว่าสามสิบสามดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเท่ากับกี่บาทของเราให้เราพิมพ์ไปเลยครับสามสิบสาม ยู เอส ดี ยู เอส ดี ยู เอส ดี ย่อมาจาก United States Dollar นะครับ to บาทครับแปลงเป็นอันอื่นก็ได้ไม่ใช่บาทก็ได้แต่พิมพ์อะไรพิมพ์อันนี้ไปก่อนเดี๋ยวข้างในมันจะง่ายครับ to บี เอ ที ปั๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับสามสิบสาม ยู เอส ดี เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ไทยบาทนะครับเมื่อเข้ามาตรงนี้เราเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่านี่ครับนี่ตัวเลขนี้พิมพ์ได้เลยจะเท่าไหร่สิบเห็นไหมยี่สิบพิมพ์มันจะอัตโนมัติเลยครับซึ่งเนี่ยอันนี้ ยู เอส ดอลลาร์เลือกได้เลยครับเกาหลี South Korean won เป็นกี่บาทไทยอ่านี่หนึ่งล้าน นี่ครับเท่ากับประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ไทยบาทประมาณนั้นนะครับเห็นไหมมันสามารถแปลงได้อัตโนมัติเลยแล้วเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับอาจจะเนี่ยครับอ่าเนี่ยอา South Korean won เป็นอ่าดอลลาร์แล้วกันนะ ยู เอส ดี ที ยู ไปไหนละอ่า อ่าอ่ะนี่เป็น ยู เอส ดี อ่าเห็นไหมครับก็หนึ่งล้าน วอนเกาหลีเท่ากับเจ็ดร้อยแปดสิบสองเหรียญแค่นั้นเองนะครับประมาณนั้นนะก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนอกจากนั้นจะมีกราฟย้อนหลังด้วยนะครับดูดิครับเห็นไหมหนึ่งวันอ่าหนึ่งวันไม่มีวันนี้อ่านี่ครับห้าวันย้อนหลังหนึ่งเดือนย้อนหลังหนึ่งปีย้อนหลังห้าปีย้อนหลังจะเห็นภาพแบบชัดเจนเลยครับว่าแบบเอ้ยค่าเงินมันเป็นยังไงเออเนี่ยเนี่ยลองดูเทียบกับค่าเงินไทยบาทของเราหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะ อ่า เอาเอา ยู เอส ดี เนี่ยเนาะอ่า เปลี่ยนเป็นไทยบาทไทยบาทไทยบาทอ่านี่ครับดูห้าปีย้อนหลังครับอู้ช่วงปลายปีที่แล้วครับมันขึ้นไปโดดแตะไปถึงสามสิบแปดบาทเลยครับนั่นไม่รู้ว่าค่าเงินเขาอ่อนแรงลงหรือว่าค่าเงินบาทเราแข็งขึ้นนะครับโอ้โหหนึ่งดอลลาร์กับสามสิบแปดบาทเลยค่าเงินค่าเงินเราอ่อนเลยทั้งนั้นใช่ไหมเออนะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นหน่วยแปลงค่าเงินนะครับอย่างเช่นนักธุรกิจใหญ่อย่างผมอย่างที่บอกไปนะครับเราอาจจะต้องมีเงินตราต่างประเทศอ่าเล่นแลกเปลี่ยนตราสารหนี้อะไรอย่างเงี้ย ขำๆขำๆแค่ดูว่าเออมันสามารถแปลงค่าเงินได้นะครับเพราะบางครั้งผมดูหนังเกาหลีแล้วก็แอบสับสนนิดหน่อยอืม อ่าพระเอกให้เงินนางเอก แสนล้านวอนอย่างเงี้ยเออแสนล้านวอนมันเป็นกี่บาทมาลองดูอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าก็คำๆก็เป็นการแลกเปลี่ยนค่าเงินมีทุกสกุลบนโลกใบนี้ เราอยากรู้ค่าเงินของไหนประเทศอะไรเราสามารถก็มากดตรงนี้แล้วก็ใส่ค่าปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับเรียกได้ว่าดูขำๆนะนะครับนี่คือฟีเจอร์ที่หกครับต่อไปไปดูอันฟีเจอร์สุดท้ายดีกว่าครับ และฟีเจอร์สุดท้ายนี้นะครับเป็นเหมือนนาฬิกาจับเวลาและตั้งเวลาครับมีสองอย่างนะครับให้เราพิมพ์ข้อมูลตรงนี้ครับว่า set timer ครับ S E T T I M E R F O R นะครับเว้นวรรคด้วยนะครับ set timer for นะครับปุ๊บตรงเนี้ยเอาจริงๆนะ เหมาะกับในคอมพิวเตอร์มากกว่าใน พี ซี ในโน้ตบุ๊กนะครับในโทรศัพท์เราผมว่าทุกวันนี้ทุกเครื่องมีอยู่แล้ว iOS Android มีหมดนะครับนาฬิกาจับเวลาแล้วก็ตั้งเวลาได้หมดนะครับแต่อันเนี้ยบางทีในคอมมันไม่มีเราสามารถใช้ Google ตรงนี้ได้นะครับเมื่อเราพิมพ์ set timer for ตรงนี้นะครับปุ๊บมันจะขึ้นมามันจะมีตรงนี้ครับเห็นไหมครับ timer ครับก็คือให้เราตั้งเวลาว่านับถอยหลังเท่าไหร่และ stop watch วิ่งไปเรื่อยๆเริ่มก็วิ่งไปอยากหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดนะครับอาจจะใช้ในการจับเวลาเล่นรูบิกไม่ได้เล่นรูบิกกดไม่ทันช้าอาจจะแบบจับเวลาในการ ทำอะไรสักอย่างทำ Photoshop ทำรูปอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะลองดูว่าเรามีความเร็วเท่าไหร่พอเริ่มทำปุ๊บก็จับเวลาป๊าบแล้วก็ไปหน้าอื่นครับไปทำนู่นทำนี่มันทำนู่นนี่ทำนู่นนี่นั่นพอกลับมาหน้านี้ครับปุ๊บก็กดหยุดปั๊บอ่ะโอเคเราใช้เวลาไปประมาณนี้นะครับสำหรับในคอมนะบางทีเราขี้เกียจมาหยิบดูข้างนอกอะไรอย่างงี้นะครับหรือว่าเวลาครับก็ตั้งได้เลยครับนี่เราเข้าไปตั้งได้เลยสมมติตั้งไว้หนึ่งชั่วโมงอ่ะ นี่ครับหนึ่งชั่วโมงครับก็กดเริ่มเลยปึ้งครบหนึ่งชั่วโมงผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีเสียงอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับลองดูหนึ่งนาทีพออ่ะ หนึ่งอ่าห้าวินาทีอ่ะห้าวินาทีอ่ะโอเคลองฟังเสียงนะครับ เปิดเสียงสุด โอ้เป็นเสียงเหมือนนาฬิกาปลุกครับดังขึ้นมาใน ผมปิดยังไงเนี่ย กดปิดไงอ๋อเนี่ยตัวลำโพงเนี่ย เฮ้ย อ๋อกด reset มาเถอะตกใจว่าไม่รู้ปิดยังไงเออเป็นเสียงออกมาแบบนี้เลยนะครับเยี่ยมสุดยอดอ่ะนี่ครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรอย่างที่ผมบอกไปเหมาะสำหรับ พี ซี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์ไม่ต้องโทรศัพท์เรามีอยู่แล้วมีเป็นเป็นเหมือนเป็นแอปติดมากับเครื่องอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องมาเปิด Google อย่างนี้ครับเสียเวลาเปิดในเครื่องได้เลยนะครับเร็วด้วยนะอ่าโอเคครับนี่ก็คือฟีเจอร์สุดท้ายอันนี้ผมคิดว่ามันก็อาจจะพอมีประโยชน์บ้างในบางสถานการณ์ถ้าเกิดเรามีงานเลยที่จำเป็นต้องใช้ในการจับเวลาแบบนี้นะครับโอเคครบนะครับสุดท้ายฟีเจอร์ที่เจ็ดครับเห็นไหมครับว่า Google มันทำอะไรได้มากกว่าแค่การค้นหาเฉยๆนะครับมันเป็น Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็จริงครับแต่มันทำอย่างอื่นได้ด้วยแบบนี้นั่นเองยังมีเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆลองเล่นๆดูก็ได้ครับเมื่อไหร่ว่างๆก็ลองเข้า Google แล้วเล่นจะใน พี ซี หรือว่าจะในสมาร์ทโฟน ดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ แต่ละอันนี้สนุกสนานเรื่องเฮฮานะครับ เอาไว้เล่นขำๆคลายเครียดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือหลายอย่างเหมือนที่เมื่อกี้ผมให้ดูนะครับ ทั้งการหาแคลอรี่ ทั้งการแปลงค่าเงินอะไรพวกเนี้ยก็สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีอะไรอยากแนะนำผมบอกมาได้นะครับว่า Google มาทำแบบนู้นได้ทำแบบนี้ได้พิมพ์คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมจะรวบรวมเป็นวิดีโอใหม่มาทำอีกอันหนึงแล้วกันนะครับ จากคอมเมนต์ของเพื่อนๆนี่แหละนะครับ โอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มีอะไรเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ผมจะมาฝากเพื่อนๆอีกอย่างแน่นอนครับเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ อืม